ปาดน้ำตาแล้วไปมูกันค่ะ
แล้วก็พังงานก็หดเงินก็หาย แต่มิ้นหาทางออกได้ เพราะว่าการเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลนี่แหละค่ะ เป็นการแก้เคล็ดที่ดีที่สุดแล้ว
ก็เลยจัดไปเลยค่ะ ไปมูทั้ง 7 วัดเลยนะ ไหว้ไม่ครบไม่กลับไทยค่ะ จะขอพรเรื่องไหนเขาบอกว่าปังสุดๆ มูด้วยเที่ยวด้วย เที่ยวแบบติดแกรมและกินของอร่อยแบบนี้ จะพลาดได้ไงคะ
ไต้หวันปะล่ะ
ก่อนหน้านี้รู้สึกดิ่งมากค่ะ แต่ไปเจอทัวร์ดีๆ ก็เลยจองแล้วบินไปเลยค่ะ แป๊บเดียวก็มาถึงไต้หวันแล้ว ลองท้องด้วยแซนด์วิชและเจอพี่ไกด์น่ารักมาก ไปคนเดียวก็ไปได้ไม่เหงานะคะ มาถึงก็กินข้าวกันก่อนเลย มื้อแรกก็จัดเต็มกันเลยค่ะ ออกเดินทางค่ะ ไปกันต่อ ที่ Sun Moon Lake ค่ะทุกคน ทะเลสาบสุริยะจันทรา สวยมากทุกคน
ตรงนี้คือติดแกรมเวอร์
มาถึงวัดแรกของเราค่ะ วัดพระถังซัมจั๋ง ก็ขอพรได้เรื่องทั่วไปเลยนะคะ จะมาบอกทริคดีๆนะคะ โกยขวัญเข้าหาตัวสามรอบค่ะ ปัง รวย เฮง ก็ฮวงจุ้ยตรงเนี้ยเขาบอกว่าเลิศที่สุดแล้วค่ะ
เพราะตรงเนี้ยฮวงจุ้ยเขาดีมากทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกินไข่ใบชานะ พี่ๆไกด์เนี่ยเตรียมไว้ให้
แวะซื้อน้ำแตงโมสักหนึ่งแก้ว
ไปต่อกันที่วัดที่สองค่ะ
วัดเหวินหวูนั่นเองค่ะทุกคน ที่นี่ใหญ่มากเลยนะคะ
บอกเลยว่ามาถ่ายรูปที่นี่คือจึ้งมาก และมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายองค์มาก การงานเอยความรักเงินทองก็จัดไปเลยสิคะ
นี่แค่วัดที่สองมิ้นก็ได้รับโชคไปแล้วค่ะ
ไต้หวันเขาแรงจริง
โยนเหรียญเสี่ยงทายกันไปหนึ่งกุ๊บ ต่อไปที่เดินเล่นค่ะ วิวตรงนี้ถ้าเรามองไปก็วิวทะเลสาบเลยนะคะ เป็นไง ที่พักเราจึ้งไหม ไม่ต้องจ่ายเพิ่มแล้วนะคะ อยู่ใกล้ตลาดไทจงเลยค่ะทุกคน ไปสิคะ รออะไร ไปหาของกินกันดีกว่า เดินให้ฉ่ำเลยค่ะ ไม่เมื่อยไม่กลับ ของคาวของหวานบอกเลยครบ นี่ค่ะ สูดเข้าไปแบบอร่อยจนแสงออกปาก คือเบเกอรี่เขาดีมากนะ พวกขนมเอยอะไร และจะพลาดได้ไงกับไก่ทอดของเรา Morning ยามเช้าค่ะ อาหารเช้าโรงแรมมื้อเช้า ลองท้องก่อนค่ะ จะกินอะไรก็เลือกเลย แต่มิ้นไปสะดุดตากับอันนี้ค่ะทุกคน รู้ไหม ตัวนี้เลย ใบไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เฮ้ย กินได้จริงๆหรอ อ๋อ กินได้กรอบๆค่ะ ท่านเปารออยู่แล้วค่ะ วัดที่สามของเรา วัดเป่าบุญจิน ที่ยังไม่แมส แต่เดี๋ยวจะแมสแน่นอน ไปรับทรัพย์โกยเงินโกยทองเข้ากระเป๋ากันเลยค่ะ มีเท่าไหร่โกยเข้ากระเป๋าเราให้หมด หา กินอีกแล้วเหรอคะเนี่ย ทำไมทัวร์นี้เลี้ยงดีจัง เสี่ยวหลงเปาซาลาเปาจัดให้จุกๆ จะกินหมดไหมเนี่ย แต่ก็หมดนะ เพราะว่าอร่อย ไปกันต่อที่วัดที่สี่ วัดต้าหลงตงเป่าอัน ที่นี่ก็รวมเทพเจ้าหลายพระองค์ค่ะ ตั้งจิตให้แน่วแน่และขอไปเลยค่ะ หนึ่งเรื่องเด็ดๆ เรามันลูกรักไต้หวันอยู่แล้ว ก็ต้องได้สิคะ เซียงป๋วยออกแบบนี้ รออะไรคะ สำเร็จแน่นอน อ่ะ ไปเสี่ยงเซียมซียักษ์กันค่ะ ถ้าเราคิดว่าเราอ่านไม่ออกใช่ไหม พี่ไกด์ขา อธิบายให้ฟังหน่อย
สำหรับเจนเราจะให้มูอย่างเดียวก็ไม่ได้ปะคะ ขอแวะถ่ายรูปเติมรูปหน่อยได้ปะ
ตอนนี้ก็แวะที่ไทเป 101 กันค่ะ หามุมถ่ายรูปสวยๆ ทำคอนเทนต์กันสักหน่อยนึง เหนื่อยแล้วละสิ ขอตัวไปพักก่อนนะคะ ที่พักคืนที่สองของเรา อยู่ใกล้ตลาดซีเหมินติงเลยทุกคน จะกลับตอนไหนก็ได้ พักแป๊บ ไปต่อกันที่วัดที่
วัดเทียนโฮนั่นเองค่ะ มา motivate พลังงานดีๆ เข้ากระเป๋ากันค่ะ เครื่องรางของขลังที่นี่ใช้เฉพาะเงินสดนะจ๊ะ
เตรียมมาไม่พออดได้นะบอกก่อน อิ่มบุญแล้ว
ขอไปอิ่มใจกันหน่อยได้ไหม กับนี่เลยค่ะ
อาดิดาสรุ่นชาไข่มุก
มีแค่ที่ไต้หวันเท่านั้น
บะหมี่อาจง
อร่อยนะว่าไม่ได้ ยืนทำคอนเทนต์เก๋ๆอะเป็นไง หมึกที่ดังๆใน TikTok ต่อแถวมาได้แล้วค่ะ กินให้สุด แล้วอยู่ที่ 80 โลค่ะ สาวติดแกรมแบบฟังเพลงก่อนเข้านอนนะ อะไรกันเนี่ย ชาบูในมื้อเช้า Oh my god ฉัน love ที่นี่มาก Morning กับอาหารเช้าโรงแรม ชาบูชาบูนั่นเองค่ะ ฉันก็เพิ่งเคยเจอนี่แหละ ไปตามล่าหาประวัติศาสตร์กันที่อนุสรณ์เจียงไคเชก
เดินสับๆแต่ร้อนมาก
พกร่มมาด้วยนะ ไปตากแอร์เย็นๆที่ดิวตี้ฟรีกันดีกว่าค่ะ เอาล่ะ ละลายซับของแท้ ใครเล็งอะไรไว้ก็พุ่งตัวเข้าไปเลยนะคะ
ใช้เงินแล้วก็ไปเป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันต่อค่ะ
ไปต่อกันที่วัดจูหลงซานนั่นเองค่ะ เป็นวัดเจ้าแม่กวนอิมพันมือค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คะหนูมาแล้วค่ะ มาเป็นภาระท่านแล้วไปค่ะ ไปขอพรกัน เอ้า ท่านให้อีกแล้วค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนำเครื่องรางของขลังกลับบ้านไปบูชาต่อด้วยนะคะ
ไปพักทานข้าวกันที่มิตซูเอาท์เลทแถวนั้นก็มีร้านลุ้นโชคด้วยนะ
และนี่นี่นี่
วัดไฮไลท์ วัดเถาหยวนหลงเต๋อ เจ้าแม่หมาจูคือองค์ท่านสวยมาก และโชคดีสุดๆ เขากำลังทำพิธีกันวันนี้พอดี
เธอขนลุก
มองหน้าพระแม่แล้วฉันน้ำตาจะไหล ฝากตัวไปแล้ว พระแม่ก็ให้พรอีกแล้วค่ะ
มินรู้สึกได้เลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
ๆ เหมือนเราได้รับพลังงานบางอย่าง มุ่งหน้าสู่สนามบินแล้วนะคะ ไปรับของที่ซื้อกันค่ะ
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้อง
กลับไปรวยๆปังๆนะคะ จบทริปแล้วค่ะ ทริปนี้มินมากับทัวร์นะคะ เพราะว่าสะดวกสบาย เดี๋ยวทิ้งพิกัดทัวร์ไว้ให้